เรื่องราวประวัติศาสตร์สงครามเรื่องหนึ่งที่เป็นเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นจริงๆในบ้านเมืองของเราแม้ในปัจจุบันนี้ก็ยังพอมีให้หลงเหลือเค้าโครงแบบนั้นให้เห็น อาชญนิยายเรื่องจริงเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นสัจธรรมแห่งสงครามคือ ทหารสละชีพเพื่อชาติส่วนคนเห็นแก่ตัวสละชาติเพื่อชีพ สิงห์ทะเลทรายเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่ 11 เมื่อแนวรุกของข้าศึกหยุดลงแต่ละคนหายเข้าหลังกำบังกันหมด M60 สิงห์ทะเลทรายจำเป็นต้องหยุดยิงแล้วเฝ้าจับตามองไม้ตาตำแหน่งครั้งสุดท้ายพร้อมกับหันลำกล้องจ้องรอไว้ ผู้กองครับมันจะบุกไหมครับพลทหารถามผบ.ร้อยในขณะที่ตัวเองแอบอยู่หลังต้นไม้ในมือมี M16 คู่ชีพถืออยู่ในท่าสบายๆปากลำกล้องชี้ลงดิน ร้อยเอกพงพันธ์ในฐานะผู้รับผิดชอบภารกิจนั่งไขว่ห้างบนรากไม้ขนาดใหญ่เอนหลังพิงลำต้นในมือมีบุหรี่แทน M16 ที่พาดอยู่ข้างกายกับปืนพก 11 มม.ในซองข้างเอวมองดูความสงบณแนวข้าศึกด้วยอาการครุ่นคิด กูก็ยังสงสัยเหมือนมึงนี่แหละถ้าเป็นกูนะกูบุกหรือไม่ก็ถอยจะไม่คาราคาซังแบบนี้หรอกว่ะถ้าเป็นมึงล่ะมึงจะบุกหรือถอยบุกครับ พลทหารเกณฑ์ตอบแบบไม่ต้องคิดให้เสียเวลาผบ.ร้อยอดชำเลืองสายตามองหน้ามันไม่ได้คิดอยู่ในใจว่าไอ้นี่มันสู้จริงๆเขาหัวเราะเบาๆในลำคอแล้วตบบ่าลูกน้องแววตาฉายประกายแห่งความรักใคร่ออกมายังเห็นได้ชัด บุกเข้ามาก็ตายสิวะก็ตายก็ตายสิครับให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยมัวแต่จดๆจ้องๆอยู่อย่างนี้มันน่ารำคาญครับหรือเราไม่บุกครับผู้กองบุกสิวะรอเดี๋ยวกูชักไม่แน่ใจว่าไอ้เขมรแก้วพวกนี้มันจะมีแผนซ้อนแผนอะไรหรือเปล่าแผนอะไรครับผู้กองผมว่ามันฝ่าแนว M60 ของเรามาไม่ได้มันก็เลยหยุดขืนไม่หยุดมีหวังตายไม่เหลือผู้กองไม่ลองสั่งสกอร์เปียนลุยเลยครับผบ.ร้อยได้ยินคำนี้ถึงกับยิ้มแก้มปริแววตาฉายความภาคภูมิยังเห็นได้ชัดนี่คือความคิดของลูกน้องที่มียศเพียงพลทหารเกณฑ์เท่านั้นในฐานะผู้บังคับกองร้อยทำให้มองไกลไปถึงคนอื่นๆแต่ละคนยศสูงกว่าประสบการณ์มากกว่าความรู้อายุความชำนาญงานมากกว่าเชื่อเหลือเกินว่ากองร้อยสิงห์ทะเลทรายของตนต้องสามารถฟันฝ่าอุปสรรคนานาชนิดจนสำเร็จภารกิจอย่างแน่นอน เอาสิวะกูก็เห็นด้วยกับมึงว่ะ ร้อยเอกพงพันธ์ไม่ได้มีอาการเขินอายหรือกระดากหากต้องทำตามแนวคิดของพลทหารลูกน้องแม้แต่น้อยเมื่อเห็นด้วยก็ฉวยปากพูดวิทยุขึ้นมากรอกคำสั่งถึงสกอร์เปียนทันที จากจักรา9สั่งการให้912 913 914 915เตรียมการยิงเบิกลง61 62 71 72เข้าลุยขยี้เริ่มปฏิบัติ แล้วฉากการยิงก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง M60 จำนวน4กระบอกสาดกระสุนไปหน้าในเขตรับผิดชอบด้วยความมุ่งหมายเพียงกดข้าศึกไม่ให้มีการเคลื่อนไหวใดๆระหว่างรอสกอร์เปียนเข้ามาถึงเท่านั้นเสียงแผดคำรามถี่ยิบปานข้าวตอกแตกประกายไฟจุดเล็กๆและยิบระยับตามจุดที่พลยิงแต่ละคนหมายตาเอาไว้ส่องประกายวูบวาบวูบวาบไปทั่วทั้งแนวสกอร์เปียนคอยโอกาสนี้มานานเห็นสิงห์ทะเลทรายตัวเล็กๆเล่น M60 สลับปลสให้รู้สึกมันเคี้ยวคันไม้คันมือยุบยิบยุบยิบคราวนี้ถึงตาพ่อบ้างละพลขับเร่งเครื่องทะยานฝ่าไม้พุ่มขนาดเล็กใหญ่ราวพายุเสียงสายพานเสียดสีกันเองท่ามกลางเสียงคำรามของ M60 ฟังแล้วชวนขนหัวลุกเหลือระยะ700 เมตรถึงแนววางตัวข้าศึก เสียงปืนใหญ่ 75 มิลลิเมตรสกอร์เปียนคู่ขวาของจ่ามนูนเจ้าของฉายารถถังเพชฌฆาตคำรามขึ้นก่อนสิบเอกธงชัยพ่นยิงกดลำกล้องลงจนมุมยิงต่ำสุดพอระยะกิโลเมตรกว่าๆข้างหน้ามีรถถังของฝ่ายเดียวกันกำลังลุกเข้ามาอยู่แล้วแล้วตามด้วยปืนใหญ่ของจ่าบำเพ็ญซึ่งเคียงข้างกันขึ้นไป ข้างฝ่ายจ่าสุรัตน์จ่าองอาจเจ้าของฉายารถถังปืนสั่งไม่ยอมน้อยหน้าโดยระยะเวลาห่างกันเพียงไม่กี่วินาทีซัดปืนประจำรถถังของตนออกไปบ้างณระยะยิงเท่าๆกับ2คันแรกเสียงระเบิดดังขึ้นต่อเนื่องกับชุดแรกจนเหมือนยิงออกมาจากปืนกระบอกเดียวกันนัดแรกแล้วต่อด้วยนัด2 3 4เป็นจังหวะผสมผสานกับ M60 ของจี๊ปสิงห์ทะเลทรายสร้างความอึกทึกคลึกโครมสนั่นหวั่นไหวทั้งราวป่า กุ้มควันเศษดินเศษฝุ่นกิ่งไม้ใบไม้ร่วงระเนระนาดบางต้นถึงกับล้มทั้งยืนหรือหล่นลงเพียงบางกิ่งก่อรวกขนาดย่อมถูกยกขึ้นรอยกระเด็นไปไกลราวกับถูกมือยักษ์หรือถอนจอมปลวกสูงท่วมหัวหายวับไปกับตาโดยอิทธิอำนาจของกระสุนระเบิด ถึงคราวเมื่อรถถังปืนสั่งได้รวมอำนาจการยิงกับรถถังเพชฌฆาตพลประจำทุกนายของทั้ง4คันประสานงานกันทางวิทยุแบ่งสรรหน้าที่แบ่งเป้าหมายซึ่งกันและกันอย่างทันต่อเหตุการณ์จ่าสุรัตน์ประกบคู่จ่าองอาจระยะเคียงระหว่างกัน100 เมตรชาร์จขึ้นหน้าพร้อมกันสาดกระสุนสายสลับซ้ายขวาในขณะที่จ่าบำเพ็ญกับจ่ามนูนลุกสวนเข้าหาด้วยระยะ100 เมตรเหมือนกันทั้ง4เดินหน้าเข้าหากันในลักษณะสลับฟันป่าทำให้เกิดพื้นที่การยิงด้านหน้าเป็นรูปกลวยปากบานพลยิงประสบการณ์สูงพยายามส่ายปืนให้อยู่แต่ในเขตนั้นแล้วสาดกระสุนให้ต่ำเข้าไว้ด้วยการประสานโดยตรงกับพลขับผู้รับผิดชอบทิศทางให้รถวิ่งกระทั่งเหลือระยะประจันหน้ากันเองของทั้ง4คัน500 เมตรผบ.ร้อยสั่งการถึงจี๊ปสิงห์ทะเลทราย หยุดยิงชาร์จจี๊ปสิงห์ทะเลทรายทั้ง6ทั้ง M60 4 คันและปลส2คันหยุดยิงแล้วเดินหน้าเคลื่อนที่เข้าหาแนววางตัวของข้าศึกจะต้องเข้าไปให้ถึงระยะ300 เมตรจากข้าศึกให้ได้ภายใต้การยิงกดของปืนใหญ่จากสกอร์เปียนขณะนี้โดยว่าณระยะนั้นทุกหน่วยยิงสามารถตรวจการเห็นตัวข้าศึกได้อย่างชัดเจนและสามารถสร้างอำนาจการยิงทำลายล้างต่อบุคคลอย่างได้ผลยิ่งกว่าการยิงณระยะ500 เมตรแนวเดิม สกอร์เปียนเริ่มเคลื่อนที่ช้าลงจ่าองอาจสั่งพลขับนำรถมุดเข้าไปในพุ่มไม้ใหญ่เมื่อได้รับการชี้บอกตำแหน่งเป้าหมายจากจ่าสุรัตน์และสั่งการต่อถึงพลยิงทั้ง earphone ขวา 75 องศาระยะ 120 เมตรพุ่มไม้ พลยิงหมุนป้อมไปทางขวาอ่านมาตราวัดมุมจัดระยะกล้องเล็งโดยประมาณแล้วส่ายซ้ายขวายกสูงต่ำจัดมุมยิงประณีตเล็กน้อยใช้เวลาแค่ครึ่งนาทีพร้อมแล้วก็กดไกส่งกระสุนไปก่อน1นัดและเพื่อความแน่นอนต้องมีการเบิ้ลพลยิงใช้หลักฐานเดิมซัดเป็นนัดที่2งานนี้ไม่มีคำว่าพลาด ซ้าย 355 องศาระยะ 80 เมตรกลุ่มไอ้แก้วจ่าองอาจรับข่าวเป้าหมายที่สิงห์ทะเลทราย M60 วิทยุส่งไปให้จัดการแปลงเป็นหลักฐานยิงสำหรับพลยิงของตนอย่างรวดเร็วแต่งานนี้จ่าสุรัตน์คันถัดไปคว้ามือไวกว่าพอได้รับข่าวเหมือนกัน ซัด 75 มิลลิเมตรลงกลางกลุ่มไอ้แก้ว 5-6 คนนั้นอย่างจังพลยิงของจ่าองอาจเมื่อตั้งใจแล้วก็ต้องยิงจึงกดไกต่อจากเพื่อนด้วยระยะเวลาห่างกันเพียงเสี้ยววินาทีไอ้แก้วล้มลงหมอบเข้ายังแหล่งกำบังไม่เรียบร้อยถูกซ้ำคราวนี้ถึงกับสิ้นชีวิตจนหมดได้ จ่าบำเพ็ญจ่ามนูนเหตุรถถังปืนสั่งทำงานกันอย่างได้ผลเช่นนั้นวิทยุนัดแนะกันให้ดำรงการยิงด้วยปืนใหญ่ต่อไปส่วนของตนสั่งการพลปืนให้ใช้ M60 ทั้งสองกระบอกแทนพลขับรู้ใจสวมวิญญาณรถถังเพชฌฆาตแล้วเร่งเครื่องยนต์บังคับรถพุ่งเข้าหากลุ่มข้าศึกทันทีกรณีนี้พลขับไม่ต้องห่วงทิศทางยิงมากนักเพราะอาวุธกลทั้งสองสามารถทำการยิงได้รอบตัว 360 องศาอยู่แล้วตัวเองมีหน้าที่นำความมหึมาน่าสะพรึงกลัวของเหล็กทั้งดุนลุยเข้าไปเท่านั้น M64 กระบอกจากเพชฌฆาตทั้งสองคันสาดกระสุนเสริมช่องว่างของรถถังปืนสั่งยังไม่ปราณีปราศัยพร้อมๆกับจี๊ปสิงห์ทะเลทรายเริ่มประชิดติดเข้ามาเส้นทางการรุกกลายเป็นบีบสามด้านเข้าหากัน เขมรเฮงสำรินกระเซาะกระเซิงเพ่นหนีตายจ้าละวันอากายิ่งเร็วยังอุตส่าห์สาดกระสุนสวนใส่ RPG พยายามแล้วพยายามอีกเสียงระเบิดดังกึมกำกึมกำระงมแข่งกับเสียงปืนใหญ่แต่ไม่ได้ผลเพราะเป้าหมายไม่ยอมหยุดเป็นเป้านิ่งแถมการยิงนั้นก็ยังเป็นการเปิดเผยที่ตั้งตัวเองให้ทั้งปืนใหญ่ปืนกลซัดใส่เข้ามาเสียอีกกระสุนอากากระทบแผ่นเหล็กด้านหน้าที่หนากว่า1นิ้วฉลับออกข้างส่องประกายวาบยาวไม่ได้สร้างความระคายเคืองแก่รถถังแม้แต่น้อยทั่วทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วหาช่องว่างที่เว้นจากการยิงยากเหลือเกินเขมรเพ่นก่อนเวียดนามตามหลังวิ่งไปยิงไปต้องยิงทั้งที่รู้ว่าไม่ได้ผล M60 ตรวจพบเป้าหมายแม้เพียงคนเดียวพลยิงสาดให้ครึ่งสายดาวดิ้นจนสิ้นชีพเขมรพิการเวียดนามบาดเจ็บถูกสะเก็ดระเบิดไปไม่ไหวสกอร์เปียนลุยเข้าหาใช้สายพานเหล็กเหยียบย่ำลงไปบนตัวคนทั้งคนแบแต่เป็นกล้วยปิ้งวิญญาณหลุดจากร่างเข้าสิงรถถังไล่เหยียบไล่ฆ่าพวกเดียวกันต่อไปอีก รถถังเพชฌฆาตแล่นตะลุยฝ่าเข้าไปถึงใจกลางแนววางตัวของข้าศึกโดยไม่ได้หวาดหวั่นต่ออำนาจปืนเล็กปืนน้อยนั่นแม้แต่นิดเดียวหวั่นก็แต่ RPG จรวดต่อสู้รถถังเท่านั้นแต่ถ้าสวมวิญญาณสิงลุกเร็วลุกแน่ยิงให้หนักอย่าให้มันตั้งหลักเล็งได้แค่นี้ก็พอจะหยุดพิษสงของมันได้ค่อนข้างแน่นอน จี๊ปสิงห์ทะเลทรายหยุดตั้งหลักรออยู่ที่ระยะ300 เมตรพลยิง M60 คอยหาจังหวะเหมาะๆตอนว่างเว้นจากปืนของสกอร์เปียนตรวจเช็คข้าศึกบางส่วนที่รอดจากการบุกตะลุยคอยเก็บคอยสอยชีวิตมันเวียดนามเฮงสำลินข่าวรอดได้จากรถถังทั้งปืนใหญ่และปืนกลกลับต้องมาเจอ M60 จากรถจี๊ปเข้าอีกถึงกับงงจนรบไม่เป็นเผ่นป่าราบหันหลังวิ่งหนีเอาดื้อๆกระนั้นก็ใช่ว่าจะรอดเมื่อ M60 สาดกระสุนจำนวนนับร้อยพลังพลูยิ่งกว่าห่าฝนปืนใหญ่ก็ยังตามระดมเข้าไปอีกดักหน้าดักหลังล้มลุกคลุกคลานบาดเจ็บสิ้นชีวิตไปหลายคน เสียงวิทยุใน earphone ของทุกคนดังขึ้นหยุดยิงหยุดติดตาม จำได้ว่านั่นคือเสียงของผบ.ร้อยนักรบไทยสิงห์ทะเลทรายหยุดวิ่งรถพร้อมกับหยุดยิงด้วยอาวุธทุกชนิดแต่สายตายังจับจ้องมองภาพการวิ่งของกลุ่มเป้าหมายยังไม่ละวางหลายคนบ่นเสียดายเพราะโอกาสทองอย่างนี้หาได้ไม่ง่ายนักเหลียวมองกลับไปทางหลังแนวก็พบว่าบัดนี้จี๊ปสิงห์ทะเลทรายจากส่วนหนุนโดยการนำของผบ.ร้อยตามขึ้นมาสมทบแล้ว กระจายกำลังเตรียมระวังป้องกันที่ตั้ง ส่งสั้นๆง่ายๆทุกหน่วยยิงเข้าใจเพราะการปฏิบัติขั้นตอนนี้มีอยู่แล้วในใจแล้วก็เคยฝึกเคยปฏิบัติจริงมาแล้วคนละหลายๆครั้งสิงห์ทะเลทรายทั้งสกอร์เปียนและจี๊ปขยับขยายตัวเองเดินหน้าถอยหลังเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาจัดแนวเป็นวงกลมโดยมีจี๊ปของผบ.ร้อยเป็น center ทุกคันหันหน้าออกปืนทุกกระบอกเตรียมส่ายลำกล้องในเขตรับผิดชอบเขมรกู้ชาติจำนวนไม่น้อยเดินตามมากับผบ.ร้อยต่างพากันแยกย้ายแฝงตัวตามภูมิประเทศปล่อยให้คนระดับผู้บังคับบัญชาปรึกษางานกันแต่ตามลำพัง ทำไมท่านผู้กองไม่สั่งรถถังลุยไล่เข้าไปอีกล่ะครับแค่นี้ก็พอแล้วล่ะวันซาเลนผมไม่อยากบุกเข้าไปในแผ่นดินของเขมรให้มากนักแค่นี้ก็ถือว่ามากพอแล้ว เข้าไปในแผ่นดินเขมร ท่านผู้กองหมายถึงอะไรครับตรงนั้นเป็นเขตแดนประเทศไทยนะครับถึงแม้แต่ข้างหน้าโน้นก็เถอะนั่นน่ะเลยแนวที่เวียดนามถอนตัวไปอีกนั่นน่ะนั่นก็ยังเป็นเขตประเทศไทยเหมือนกันนะครับอะไรกันวันซาเลนตอนนี้เราห่างจากหลักเขตแดนเข้ามาในเขตเขมรกว่า1 กิโลเมตรแล้วนะผบ.ร้อยสิงห์ทะเลทรายพูดพร้อมกับชี้บอกถึงตำแหน่งหลักเขตที่แท้จริงทางด้านหลังให้หัวหน้ากลุ่มเขมรกู้ชาติดูพันตรีวันซาเลนมองตามมือที่ชี้แล้วทำสีหน้าพิกลคิดไม่ออกว่าผู้กองกำลังโจ๊กหรือมีแผนการอะไรอยู่ในใจ มันไม่ใช่หรอกครับท่านผู้กองหลักเขตอยู่ด้านโน้นครับหลักหมายเลข30อยู่เลยหน้าแนวที่เวียดนามถอนตัวไปอีกสัก2 กิโลเมตรอยู่ตรงโน้นครับคุณพูดอะไรวันซาเลนผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยก็ผมเพิ่งนั่งรถออกมาจากหลักเขต30เมื่อกี้นี้เองตอนที่คุณอยู่กับผมนั่นน่ะตรงนั้นแหละหลักเขตคราวนี้หัวหน้าเขมรกู้ชาติต้องตีคิ้วยนเกิดอาการงงเอามากๆผู้กองไม่ได้ทำตลกแต่เป็นการเข้าใจตามนั้นจริงๆในขณะเดียวกันพันตรีวันซาเลนก็มั่นใจด้วยว่าที่ตนกล่าวไปนั้นไม่ผิด ท่านผู้กองนั่นแหละพูดอะไรผมเดินทางเข้าออกผ่านพื้นที่บริเวณนี้เป็นประจำผมรู้ดีว่าเขตแดนไทยเขมรนั้นอยู่ตรงไหนทำไมท่านผู้กองถึงว่าตรงนี้เป็นเขตเขมรล่ะครับเอ๊ะวันซาเลนคุณจะเถียงผมทำไมนะก็ผมออกมาจากตรงนั้นจริงๆนี่น่ะไม่เชื่อคุณไปดูก็ได้ครับท่านผู้กองเดี๋ยวผมจะให้ลูกน้องผมย้อนไปดูแต่ผมอยากจะพาท่านผู้กองไปดูหลักเขตตรงที่ผมว่าสักหน่อยว่ามีจริงตามที่ผมพูดไหม พันตรีวันซาเรนตะโกนสั่งการลูกน้องเป็นภาษาเขมรด้วยท่าทางที่เชื่อมั่นเต็มที่ร้อยเอกพงพันธ์ออกจะเป็นงงอยู่เหมือนกันมองตามหลังเขมรกู้ชาติสองคนที่วิ่งตื่อย้อนกลับไปที่เก่าแล้วเหลียวมองตามมือชี้ของหัวหน้ามันไปทางทิศเขมรอีกทีอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่พูดไม่ออก แน่ใจหรือวันซาเรนว่าหลักเขตอยู่ตรงโน้นจริงๆแน่ใจสิครับท่านผู้กองผมจะโกหกท่านทำไมโอเคครับลูกน้องผมบอกว่าตรงนั้นมีหลักเขตหมายเลข30จริงๆแต่ผมว่ามันไม่ใช่มันต้องอยู่ตรงโน้นครับวันซาเลนผมไม่เชื่อคุณหรอกเอาล่ะไม่เป็นไรแต่ผมจะไปดูกับคุณไปดูให้มันเห็นกับตาเลยดูซิว่าของคุณกับของผมของใครถูกของใครผิด